อยากเจอพี่เบิร์ด
แหม แต่ว่านอกจากที่จะไปเปรียบเทียบอย่างงู้นอย่างนี้ ล่าสุดก็มีไปเปรียบเทียบกับน้องฮั่นอีก
โอ
ครับ
อ่าน้องฮั่นครอบครัวเดอะสตาร์ของน้อง
้
ครับ
บี้นี่แหละนะฮะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะอย่างเช่นเขาบอกว่าดูเหมือนแบบว่าเต้นก็เก่งเหมือนพี่บี้เลยเออพี่
ค่ะ
โอ้เก่งเก่งกว่าครับ
บี้รู้สึกไง เขาเก่งมั้ยโอ
ฮั่นเต้นเก่งกว่า
้
ฮั่นนี่เป็นเป็นพี่เป็นน้องเลยเป็นแดนเซอร์ผมมาก่อนด้วยแล้วก็แอบโหวตเขาแอบเชียร์เขาตอนนี้เขาขึ้น
อ่าถูก อืม
ทำไมต้องแอบอะคะแม่ยึดโทรศัพท์เหรอฮะ
มาได้ขนาดนี้อะไรครับ ก็ตอนนั้นเชียร์ออกนอกหน้าไม่ได้เขาประกวดอยู่
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ต้องเชียร์ทุกคนยังไง
ชอบหน้าบี้อะบี้แบบอะไรป้าไม่รู้เรื่องเหรอถ้าเจียออกนอกหน้ามันจะ
อ่า
ฮั่น
บายแอสเนี้ย
ฮั่นนี่เคยเป็นเป็นแดนเซอร์ให้ให้ให้บี้ด้วยป่ะคะ
ใช่ใช่ครับเต้นเต้นเก่งกว่าผมเยอะผมเคยเรียนเต้นกับเขาด้วยนะตอนนั้นที่ผมผมเรียนเต้นแล้วก็มีคลาสหนึ่งผมไปเรียนกับเขา
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่แต่ว่าอ้าวเขาเป็นครู
อืม
เป็นครูด้วยครับเป็นครูด้วย
แต่ก็มีสิทธิ์ล้างครูกันก็เยอะนะคุณ
อ้าว
บี้เขาก็บี้เขาก็เต้นไม่แพ้ครูเขานะ
มา
จริงๆผม
มาจะพูดให้ครอบครัวแตกฉานนะฮะ
ไม่เราเราเชียร์บี้อะ
อ๋อ อ๋อ
ก็แบบว่าสิทธิ์เองนี่ก็เต้นไม่แพ้ครูเหมือน
ใช่
อา
เดอะส
กัน
จริง
ตาร์หลายๆคนก็เคยเคยไปเรียนกับเขา
ค่ะ
ครับ
หลายหลายคนน้องแกรนน้องเกินอะไรมีหลายหลายคนไปเรียนผมก็เคยคนนึงที่ไปเรียนกับเขาด้วย
โอ้น่ารักมากเลยแต่
คือเขาแน่นมากลงเต้น
ครับ
เขาไม่ได้ดังเฉพาะ
ตรงนี้